ครับพี่น้อง สุดยอดครับ ความหมาน ไปยังวะ อุ้ยโอ้ยช่อนพี่น้องช่อนอุ้ยอุ้ยตัวงามเลยพี่น้อง พูดนะครับเห็นไหมครับ โอ้ยตัวใหญ่เลยครับ ใส่งามๆมาแล้ว อึ๊บ โอ้โหปลาคอใหญ่ครับพี่น้อง ว้ายเห็นไหมครับ พูดนะครับพี่น้อง อุ้ยรุดซะหน่อยยาเด้อ
คักไงเนี่ย บ่เคยพ่อเหนียว
จับอะไรมันตัวเนี่ยเฮ้ ยพี่น้องครับ ปอดตัวซ้ำเหมือน ท้องไข่คนนั่นหรอวะเนี่ย โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่น้องมูนี่หรอวะหักเบ็ดผมอ่ะ
ปลาดุก เออ
ฟังลงมือหน่อยไง
โอ้ยใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้
ฟังลงมือ
ใหญ่กว่านี้
โอ้พี่น้องอู้จังงามเลยครับ
หูหัก
โอ้คอใหญ่ครับ อุ้ย อยากผมอยากเห็นตบ พี่น้องครับ อันนี้กระหมู นังนี่กระมูนี่ปุ้ย โอ้โห เอาละมาแพ็คคู่อยู่ไหนพี่น้อง เฮ้ยอยู่อุ้ยเบ็ดหักพี่น้อง ปลาดุกครับผม ปลาดุกครับผมปลาดุก นี่ ไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อน ข้างหลังนี่ก่อนพี่น้องโอ้เบ็ดหัก อยู่ปะเนี่ย แม่ม โอ้ยรู้หรอวะ โอ้ยปลาดุกปลาดุกอีกแล้วหยุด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  นี่ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับ สวัสดีท่านผู้ชมน้ำเนาะครับเนาะเจอกันกับผมอีกแล้วครับจง Family ครับ วันนี้ที่พาพี่น้องมาใส่เบ็ดไม้ ซ้ำไม้ตั้งแต่ คลิปก้อนนั้นนี่ครับพี่น้อง คลิปก้อนนั้นนะครับประมาณคลิปที่แล้วเนาะครับเนาะ ฝนตกมาไหมน้ำมาอีกแล้วพี่น้องน้ำยังไหลเลยครับ เบิ่งพี่น้อง เพื่อนผมมาใส่ มันบ่มีน้ำเลยครับมันแห้งอยู่ทั้งคู่ตอนนี้มันน้ำรวด ไหลไปปูน
ใช้เบ็ดเตี่ย
แม่นอยู่ไง ใส่ไปเลยทางพุ่นผมใส่พี่ดอก
ไปไปทางไหนเจ้าไปทางเทิงเตี่ย
ครับ
อ่าโอเค
มีหยังทางทางไว้แล้วดิ <laughs>
ทางลอกไปดิ
เออเออ
ถึงน้องสายมาบ่น
พุ่นนี้ครับพุ่นใส่พุ่น พุ่นเอาพุ่นใส่พุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
เอาไปเทิงพุ่นน่ะ
เออ
เอามาคือว่าถึงลงไป
เออพ่อใหญ่พุ่นมาใส่เบ็ดคือกันครับ <laughs> สองคน พูดนี่กับน้อง หาละมีหมูใส่เบ็ดละพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยว ไปใส่เบ็ดน้ำกันเนาะครับเนาะแล้วก็มาลุ้นกันตอนยามคือเก่าแหละครับพี่น้องตามสเต็ปเดิมเลยครับ อ่ะพี่น้องมาใส่เบ็ดน้ำการครับผม ได้เบ็ดมาเจ็ดสิบหลังครับพี่น้องครับ ใส่ไปหายไปครับพี่น้องเบ็ด <laughs> ลืมแน่หมองลืมหมองแน่ครับพี่น้องครับ ใส่เหี้ยตะคูคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ได้ตะคูมาคือเก่า ครับพี่น้อง สุดยอดครับ ความหมาน ใส่เป็นคูครับพี่น้องผมจะใส่เบ็ดผมใส่เป็นคูแบบนี้ครับ เวลายามมันยามง่ายครับพี่น้อง ถือก็ถือเป็นคูเลยพี่น้องมาแพ็คคู่ครับ เดี๋ยววันนี้จีมานั่งเล่นน้ำเพลินครับพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นมาใส่สองคนพ่อใหญ่ อยู่หน้าแถวนี้แหละครับ มาเล่นน้ำกัน พอดีมีหมูครับพี่น้องครับ โอเค
มันตกดอกไง
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดจะเข้ากันนะครับรู้สึกว่าอากาศจะบ่ค่อยดีฝนขึ้นจะตก เดี๋ยวฝากใส่ให้มันแล้วกันเดี๋ยวเรามามาลุ้นกันตอนยามคือเก่าครับพี่น้องไป
ที่จะว่าไปตามมิตาบ่
น้องครับผมใส่ท่านี่เศร้าเอ็นท่านี่แล้วอยู่ครับมึง เหลือบักหลายหลัง เพิ่งหลังนี้ครับพี่น้องครับเห็นแตะหนวบหนวบอยู่ผู้รวบปลาอย่างครับพี่น้องเบิ่ง ครับเนื้อเนื้ออยู่ เบิ่ง โอ้โหปลาเข็งไงครับพี่น้อง โอ้ มีแตะหลุนง่ายๆตอนพี่น้องปลาเข็งปีนี้ เมื่อครับปลาหมอหน้าครับพี่น้องครับ ว่าสิได้ปิ้งท้ายเกียร์กินข้าวแรงแล้วครับพี่น้องเมื่อครับ ตัวใหญ่ตัวงามครับพี่น้องปลาเข็ง นะครับ ปลาหมอหน้าเขาโอ้อ้วนตับเลยพี่น้องครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปใส่เบ็ดต่อพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้องครับ ตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ใส่มาแต่พุ่นแล้วพี่น้อง ยาวมาพี่อ้อมมาพี่ครับ เพิ่นก็ใส่ขึ้นไปพูนแบบซุ้ม ป่านไก่เลื่อนเคียงนะพี่น้อง เอาละพี่น้องครับ ไปรุ่นเบ็ดกันอีกจักรอบมั้งครับพี่น้องก่อนสิกลับบ้านครับ ยามจักรอบก่อนนะครับค่อยไปกินข้าวพี่น้อง <coughs> ฝนกำลังที่ลงเม็ดแล้วครับโอ้ยฝนก็ได้เนาะ ยังสีลิ้นอยู่ ก็เป็นตาตกที่พี่น้องแต่มันก็ลิ้นลิ้นหอแม่หอแม่ครับพี่น้อง มันบ่ถึก <coughs> มันเงียบอยู่พี่น้อง จะได้สักแต้มไหมเนาะก่อนไปกินข้าวนี่พี่น้อง น้ำขึ้นหลายๆแบบนี้มันกินบ่พี่น้อง เนี่ยบ่เบิด อ้าวเฮ้ยโอ้ยพี่น้อง เฮ้ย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 พี่น้องครับ พี่น้องครับ นี่พี่น้อง ไปยังวะ อุ้ยโอ้ยช่อนพี่น้องช่อนอุ้ยอุ้ยตัวงามเลยพี่น้อง พูดนะครับพี่น้องครับ โอ้ยตัวงไงเลยครับ ใส่งามๆมาแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ครับพี่น้องมั้ง มาครับ ใส่งามๆครับผม โอ้อ้วนเลยพี่น้องปลาอ้วนดีครับพี่น้อง งามๆเลยครับนี่ใส่แซ่บใส่ตลาดครับพี่น้องเอิ้นใส่ตลาด โมประมาณหาโตโลครับพี่น้องรุ่นนี้ประมาณสองขีดกว่าๆนะครับขายดีครับรุ่นนี้ โอเคพี่น้องขออนุญาตเก็บเด้อครับเด้อ โอ้งามงามปลาอ้วนดีครับพี่น้อง มาแล้วครับผมแต้มแรกมาแล้ว พี่ผมพี่น้องครับสวัสดีกันตอนยามครับพี่น้องครับ ไปกินของมาแล้วครับไปชาร์จแบตมาครับไปแบต อ่าแบต หน้าไฟมันบ่มีทานไอ้แบตเบิดครับพี่น้องโอ้บอก <laughs> ตื่นเต้นครับพี่น้องครับ ปลาตัวนี้ถือครับพี่น้องครับดินยังแห้งเลยผมเรียนมาเมื่อกี้นี่ ผมว่ามันยังหมามันเห่าครับพี่น้องครับ ถือปลาครับพี่น้องครับดินบักแห้งเลย ไม่รู้ว่าปลาหยังครับพี่น้องครับ อึ๊บ โอ้โหปลาคอใหญ่ครับพี่น้อง ว้ายเห็นไหมครับ พูดนะครับพี่น้อง อุ้ยรุดซะหน่อยยาเด้อ ของของยาซะด้วย ดิตโอ้ยหลุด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 ยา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  หลุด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 ยาหลุดยาหลุด ของยา มา นี่โอ้โห ใส่งามงามอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้โห อ้วนตับเลยครับพี่น้องครับ โอ้งามงามพี่น้องงาม อ้วนอ้วนอ้วนเลยครับพี่น้องตัวนี้ หมดแล้วครับ อ้วนตับเลยพี่น้อง ใส่งามงามครับพี่น้องครับ ใส่ตลาดครับพี่น้อง โอเคพี่น้องขออนุญาตเก็บแล้วครับเด้อ อ่ะสองแต้มแล้วครับมื้อนี้เฮา ไปรุ่นหลังต่อไปเลยพี่น้อง แม่พี่น้องครับเบ็ดผมหักครับ เบิ่งครับหลังนี้ครับ อุ้ย เบ็ดหักครับ ว้า ตายพี่น้อง ไปอยู่ไสละบัดเนี่ย มีหักเลยพี่น้องมึงครับมึง มึง ว้า แม่ นี่ยังถือเหรอพี่น้อง แม่นไปของอยู่ใส่นอกบัดนี้พี่น้องครับ นี่ก็บ่มี นี่หักเลยแบบพี่น้องเบิ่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 ง หักขอต่อพอดีแม่ไปของอยู่ใส่นอกพี่น้อง เพื่อที่ตัวใหญ่แท้ แม่น้ำปลาเขามันมีเตียงบ่ล่ะ มาลุ้นกันอีกต่อพี่น้องพี่ บางพี่ถือปลาข้อใหญ่พี่พี่น้อง อู้ยัง ผมยังงงอยู่ครับมันหายได้ยังไงมันหักได้ยังไงพี่น้อง มันครับตัวนี้ครับอู้ยังงามเลยครับ ปลาข้อใหญ่ครับ อุ้ย อยากผมอยากเห็นตัวปลาที่มันหักเบ็ดผมนี่นะ โอ้ยว่าตัวซ้ำนี่หักเบ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องครับ ใส่ตลาดอีกแล้วพี่น้อง รุ่นเดียวกันบนเล็กตัวนี้ โอ้งามๆเลยครับพี่น้องครับ โอเค อ้วนๆเลยครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ สองแต้มสามแต้มนะครับพี่น้องครับ โอ้ ผมเงินไหลพี่น้อง ให้นะกับให้ใหญ่ซะด้วยนะ ที่แม่นมือโอ้ยผัดไทยบ้างเนี่ยโอ้ย เบิ่งตัวนั้น
เนี่ยเอาตัวนี้มาถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยว มันยังกี่มาตร
น้องพี่น้องครับ
ฮะ
ใช่พี่น้องเบิ้งนะ
มาตรฐานมาตรฐาน
โอ้ยังอีหลี
บอกว่าปลาดุกนาเด้อจะไปว่าปลาดุกรัสเซีย นี่แหละปลาดุกนาตัวแรกคือว่าสันแหกมาไงคักไงเนี่ย บ่เคยพ่อเหนียว
จับบ่ได้ตัวนี้เฮ้ ยพี่น้องครับ ป๊อดตัวซ้ำเหมือน ทองไข่มันนั่นแหละวะเนี่ย โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่น้องหมูนี่แหละวะหักเบ็ดผมอ่ะ
ปลาดุกปลาดุก เออ
วางลงมือหน่อยไง
โอ้ยไงกูนี่ไงกูนี่
วางลงมือ
ไงกูนี่
โอ
ห้มูหักเบ็ดนี่
พี่น้องเบิ่งครับ รัสเซียครับผม บุย
หมูหักเบ็ดไงกูนี่
ตัวใหญ่แห้ง มันคือคือยังปรากฏแต่เนาะ
ฮะ
คือปรากฏเนาะคือปรากฏไงเนาะ
โอ้ยยกขึ้นมาเห็นเหลืองๆว่ามันปลาดุกนะ
<laughs>
ดีใจยังคักเลย
โอเคโอ้ยเพิ่นยามแล้วแล้วครับ
หมู หักเบ็ดไงกูนี้
อืม ผมมาท่านได้ยามเลยนี่ อันนี้
สองโลพุ่นน่ะสองโลกว่า
ประมาณพุ่นแล้ว
พี่นั่นใส่ได้อยู่นะสองโล
อืม
ปลาเจ้าของน่ะว่าไปปล่อยเลี้ยงไว้
อืม
มันออกจากตา ทุกมอบตก็แจก ห้าสิบบาทไปขายได้บ่นี่ก้าวาย
ได้แล้ว แซ่บคือหยังนี่ตัว
นี่นี่โลโลห้าสิบบาทนี่ปลายัง
โลห้าสิบจ้ะ
อืม
โอเคได้อยู่ ได้สองโลอยู่แล้ววะนั่นน่ะ
บ่ บ่พอรู้หรอก
แม่นบ่
ซักมันก็เอา
ไหน
พอบ่รู้
เออขาด
เข้า
ขาดก็ขาดน้อยนึง
เข้าคิดเข้าคิด
ผมพยายามก่อนบัดนี้
มาแล้วพ่อใหญ่อย่างนั้นวะ
ให้ให้หน่อย พาพี่น้องไปรุ่นเบ็ดทั้งพันครับผม
เอ๊ะถนน
แหวะเบิ่งเซียนเบ็ดรุ่นเก่าครับพี่น้องครับ ปลาดุกใหญ่ โอ้โหปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาเข็งตัวอู้ตัวไงเลย ปลาเข็งนะครับปลาอ้วนแท้ ตัวใหญ่มาก พูดอะพี่น้องครับ นี่ สามนิ้วตัวเดียวพี่น้อง สามนิ้วสี่นิ้วตัวเดียวครับปลาเข็ง ว้าตัวใหญ่แห้งพี่น้องครับบ้าง เริ่มเลย โอเคโอ้คือเงียบแต่พี่น้องเบ็ดอ่ะ โอ้ยโอ้ยทางข้างหน้าคือโค้งๆครับพี่น้องครับ แม่มแม่ม จูอะไรพี่น้องครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้ยไม่รู้เลยติครับพี่น้อง อุ้ยปลาดุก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 อุ้ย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 ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก หยุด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  โอ้ปลาดุกไง โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง นี่ มาแล้ว สองแต้มครับพี่น้องครับ สองแต้มแล้วพี่น้องยามเช้า นี่ มาเป็นคู่เลย ให้พี่น้องเบิ่งก่อน ปลาเข็งตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ดูนะครับพี่น้อง ปลาดุกด้วยหนึ่งตัว โอ้ใส่งามใส่งามพี่น้องปลาดุก พี่น้องครับ งามๆเลยพี่น้อง โอเค ฮึบ ปลาอะไรเอ่ย เอ้า มีปลานิลเสยครับพี่น้องครับ โอ้ยอยู่สูงกว่านี้ก็มีปลานิล อุ้ย งามๆเลยครับพี่น้อง ตัวใหญ่ซะด้วย อุ้ยแก้ว หยุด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  สามแต้มครับผม ปลานิลครับพี่น้องโอ้ย ได้ทอดแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ อ้าวไปต่อครับผม ก็เงียบไม่ดิ้นไม่อะไรเลย โอ้น้ำแห้งลงไหลครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับเบ็ดอยู่ตรงผ่า อ้าวหลังนี้คือหมูหมูครับพี่น้องครับ หลังนี้หมูครับพี่น้องครับ นี่ยังวะ โอ้ยรู้อีกแล้ว ฮะเอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้พ่อแม่น โอ้ยว่ามันปลาถือ เป็นน้ำดินว่ามันปลาถือ โอ้ยนี่พี่น้องครับอุ้ย พี่น้องครับ อันนี้คือหมู หลังนี้คือหมูนี่ปุ้ย โอ้โห เอาละมาแพ็คคู่อยู่ไหนพี่น้อง เฮ้ยอยู่อุ้ยเบ็ดหักพี่น้อง ปลาดุกครับผม ปลาดุกครับผมปลาดุก นี่ ไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อนข้างหลังนี่ก่อนพี่น้องโอ้เปลี่ยนหัก อยู่ปะเนี่ย แม่ม โอ้ยรู้หรือวะ โอ้ยปลาดุกปลาดุกอีกแล้วหยุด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  นี่พี่น้องครับสองตัวเลย โอ้ ว้ายแก้วพี่น้องอุ้ยสองตัวเลย สุดยอดพี่น้องเลย ฉีดตรงนี้ ตั้งกล้องหนึ่งข้างหลัง อืม เดี๋ยว เตรียมหนีก่อนเลย โอ้พี่น้องบอกไงเลยครับพี่น้องครับเพิ่ง โอ้โห สุดยอด โอ้น้ำหน่อยๆจัง กันยังก่อนพี่น้อง บ่ได้นำให้ทำตามเด้อพี่น้องเด้อเขียวกัดเอา บ่ได้เอาครีมมานำใส่แล้วพี่น้อง อืม ใส่เป็นคู่ก็มาแพ็คคู่ครับพี่น้องครับ ถือถือคู่เลยพี่น้อง เวลายามมันยามไงครับพี่น้องครับ ขั้นเบ็ดลังหนึ่งหายแสดงว่า บ่ปลาดึงกับคนดึงไปพี่น้องมันจะเป็นคู่เป็นคู่เลย ครับ โอ้งามๆพี่น้อง โอ้ แจ๋ว โอ้นี่เบ็ดหัก เวลาเบ็ดหักก็เสียบไว้ข้างกันแท้นี่แหละพี่น้อง จะไปถึงจะไปถิ่มลงให้หน้าเด้อเดี๋ยวเขาเจ้าของหน้าเพิ่นสิมาเหยียบ ปักไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง <coughs> โอเคครับไปไป ไปหลุนต่ออีกทางพูนครับ ประมาณสิบหลังได้ ไปครับผม โอเคครับพี่น้องครับยามเสร็จเรียบร้อยครับผม เบ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบหลังครับพี่น้อง ดูผลงานให้พี่น้องเบิ้งครับเมื่อคืนนี้ก็ได้สามแต้มครับพี่น้อง ปลาคอนะครับเนาะสามแต้ม ตัวงามๆเลยครับพี่น้องตัวรุ่น ประมาณหน่อยก็แขนน้อยเดียวครับตัวงามครับพี่น้อง น้ำโศกกับหมานอยู่พี่น้องนึกว่ามันสิบ่ถือน้ำมันลดลงหลายอยู่ หลายๆอยู่พี่น้อง ได้ปลาดุกสองสามตัวครับพี่น้องอุ้ย ตัวงามเลยครับปลาดุกครับ เพี้ยพี่น้องปลาดุก เขาเป็นลาบครับพี่น้องอู้ยังแสบครับพี่น้องครับ มีแต่ตัวใหญ่ เพี้ยพี่น้อง สามตัว แต่ปลานิ่นพร้อมครับพี่น้องครับโอ้แปลก ปลานิ่นแถวนี้ก็มีสูงสูงเลยพี่น้องอยู่สูงนี่ มันจะออกจากสระนั่นแหละพี่น้อง ครับ ปลานิ่น ปลาหมอกับตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง เออเออ เดี๋ยวครับปลาหมอ ใหญ่แห้ง ปลาดุกสามปลานิลหนึ่งปลาเข็งหนึ่งครับพี่น้องครับ โอเคถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ครับก็ ประมาณโลนี่แหละครับโลหนึ่งนี่แหละครับเนาะเขารวมกันเนาะประมาณโลนึง ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องครับคลิปหาอยู่หากินเนาะครับเนาะใส่เบ็ด ตามวิถีบ้านนอกบ้านนาเฮานั่นแหละครับพี่น้องหาอยู่หากินครับน้ำเลิกงานแน่ ว่างๆแน่เนาะครับเนาะ มันก็เป็น วิธีการดำเนินชีวิตมาตั้งสมัยเด็กหน่อยสมัย ปู่ย่าพุ่นแหละพี่น้องครับใส่เบ็ดเนาะครับเนาะ ได้อยู่ได้กินได้หลายก็ได้ขายเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเนาะครับเนาะกดไลค์ให้นำแน่กดแชร์ให้นำแน่พี่น้องครับ มักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่งได้เด้อครับเด้อพี่น้อง ช่องบรรจง Family ครับผมมีคลิปหลากหลายครับพี่น้องแง่มดแดงใส่เบ็ด หามิม ตามฤดูกาลแล้วนะครับเนาะหางบ่วงหางหนูครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้คือเก่าเนาะครับเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าที่มีหยังอย่าลืมกดติดตามไว้กันแล้วกันครับผม สวัสดีพี่น้องสู้ขู่ทุกคนครับผม สุขภาพแข็งแรงเรื่อยๆทุกคนครับสวัสดีครับ